โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยนะครับผมกับเกม FIFA Online 4 นะครับโหมด manager นะครับกลับมาอยู่คลิปการแจกแผนอีกแล้วนะครับแผนท้ายซีซั่นแบบนี้นะครับอยู่กับ ID ของน้องก้องนะครับน้องก้องที่ส่งทีมเข้ามานะครับให้เราได้ทำการแจกแผนกันในวันนี้นะครับตอนนี้อยู่ World Class 2 นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับแผนนี้เป็นแผนที่ Stay World Class 2 ได้นะครับแล้วก็ไม่ร่วงนะครับไม่ร่วงเดี๋ยวให้ดู AI กันก่อนนะครับนี่คือตั้งค่า AI นะครับ Custom ลูกกลางอากาศต่ำอัตโนมัติทั้งหมดแล้วก็เปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับแผนนะครับทีมนี้เลยนะครับ 1,394 ล้านปอนด์นะครับ FP เนี่ย166 นะฮะ ซึ่งนักเตะ 11 ตัวจริงนะครับ อย่างที่เห็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แผน 4123 โค้ชเป็นการวิ่งทะลุทะลวงนะครับ แล้วก็การเพิ่มความเร็วในการส่งบอลนะครับ team color นะครับ จะเป็นกองหน้ายืนตำแหน่งกับบวก speed ต้นนะครับ แล้วก็จะเป็นกองหน้านะครับยิงไกลแล้วก็พลังการยิงนะครับ แล้วก็จะเป็นกองกลางส่งสั้นนะครับ กองหน้าส่งไกลนะครับ เอ้ยกองหน้ายิงไกลว่ะขออภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะฮะ กองหน้านะครับ3ตัวนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาและหน้าเป้าครับ จะเป็นทางด้านปีกซ้ายเป็นโรนัลโด TB บวก1นะครับ แล้วก็หน้าเป้านะครับเป็นโรนัลโด TT บวก1นะฮะ แล้วก็ปีกขวานะครับเป็นยูเซบิโอนะครับปีไอคอนนะครับบวก1นะฮะ ตัวนี้เนี่ยถนัด2เท้าด้วยนะครับ แล้วก็ LAM นะครับกลางรุกนะครับกุลิต NHD บวก2นะครับ แล้วก็เป็น RAM นะครับ NHD ก็คือเทียรี่องรีบวก2เช่นกันนะครับ กลางรับนะครับเป็นพาทิกเวล่า NHD บวก2นะครับสำหรับแบ็กซ้ายนะครับเป็นทางด้านลูกากูนะครับบวก1เองเท่านั้นนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายังไงนะสำหรับเจ้าลูกากูตัวนี้นะครับ <laughs> แล้วก็กองหลังนะครับ LCB นะครับเป็นโรลองบลองนะครับ PTT บวก1นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้าน RCB นะครับมาโนลาสนะครับบวก58นะครับแล้วก็เป็น Walker นะครับ RB บวก58นะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับเอเดอร์สันนะครับ18บวก5อันนี้ผมพูดเป็น15บวก8หมดเลยป่ะ <laughs> 18บวก5 18บวก5 18บวก5นะครับแล้วก็ตัวสำรองที่จริงไม่ต้องพูดก็ได้นะครับก็ประมาณนี้เอาเป็นว่ามี VR นะครับบวก1นะครับเดอะบอยนะครับ แล้วก็เป็น d r a x l e r นะครับกงด็อกเบียนะครับแล้วก็เซอร์กิโอรามอสนะครับแล้วก็ฮิวโกโยริสนะครับสำหรับคนนี้นะครับไม่รู้จักเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ง่ายดีโอเคนะครับสำหรับนักเตะนะครับตัวไหนนะเพื่อนๆรู้จักนะครับพิมพ์ชื่อบอกหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกตัวนะครับสำหรับทีมนี้นะบอกไม่ทุกตัวพูดผิดนะฮะพูดผิดแท็กติกนักเตะนะครับปีกซ้ายนะครับ CC1 นะฮะแล้วก็เป็น SR2 นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้าน 32 นะฮะหน้าเป้านะครับเป็น AS1 นะครับแล้วก็เป็น SR1 นะครับ31นะฮะส่วนปีกขวานะครับ CC1 นะฮะแล้วก็เป็น SR2 นะครับแล้วก็จะเป็น 32 นะส่วนกลางรุกนะครับกุลิตเนี่ยจะเป็น SC2 นะแล้วก็เป็น 33 ครับส่วนอองรีเนี่ยจะเป็น SC2 เหมือนกันแต่เป็น 32 นะครับเวียล่านะครับเป็น IN2 นะครับเข้าสกัดนะฮะแล้วก็เป็น 23 นะครับส่วนหลังคู่นะครับเป็น 13 ทั้งคู่นะแล้วก็เป็น IN2 นะฮะแล้วก็แบ็กนี่ไปตั้งอะไรนะครับทั้งคู่เลยนะครับแท็กติกทีมนะครับโอเค นะครับแท็กติกทีมคือแท็กติกนี้นะครับ64 100 ตามแผน 111 100 ตามแผนนะครับ100 150 นะครับคุมโซนนะครับสำหรับแผนนี้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามันซ้ำกับแผนไหนนี่ผมขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มึนไปแล้วเหมือนกันนะครับผมไม่สามารถที่จะจำได้ทุกแผนนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าน้องไม่ได้บอกตอนนี้น้องไม่ได้อยู่ด้วยนะครับสำหรับถ้ามันซ้ำหรือว่ามันใกล้เคียงกับแผนไหนก็ไม่เป็นไรนะครับขออภัยจริงๆนะฮะขออภัยจริงๆตั้งค่าเสียงนะครับ เพื่อ <laughs> AI อีกครั้งหนึ่งนะ AI อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหตอนนี้มึนมากนะครับ Ranking Manager นะครับแผนนี้อย่างที่บอกนะมัน stay อยู่ประมาณม่วง2นะครับอันนี้นี่คือเป็นการ stay ที่ผมกดเองด้วยนะครับเพราะว่าผมอัดรีวิวนักเตะนะครับก็มันก็ stay อยู่ตรงนี้นะฮะเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ1เกมนะฮะไปก็โอเคนะตอนนี้เราเจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับอยู่ World Class 3นะครับก็เป็นแผน 4-2-1-3 นะที่มีกลางรับถึง2ตัวนะครับกุลิตโรนาดินโญ่นะครับกอเรสกานะครับต้องเรียกว่าโกเรสกาเรียกผิดอีกแล้วนะครับลีออนโกเรสกานะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมนะครับสำหรับแผนนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าแผนนี้นะครับหลังจากที่ผมสังเกตมานะครับถ้าได้นะครับมันได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะสู้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเจอแผนขออภัยนะครับโอ้ยจุกคอถ้าเจอแผนที่ทีมเรานะครับแท็กติกนี้มันได้เปรียบนะครับโอ้โหบุกยับครับบุกแบบว่าบุกแบบจริงจังเลยนะโอ้โหบุกแบบได้เยอะอะนะยิงเยอะด้วยนะครับบางทียิง4นะครับบางทียิง3นะครับเนี่ยฮะคือมันจะบุกได้ดีมากนะครับแต่ถ้าเจอแผนที่เสียเปรียบนะครับจะไม่มีสูสีเลยนะครับจะมีได้กับเสียนะ <laughs> ถ้าเจอแผนเสียเปรียบนะครับโดนเขาบุกยับเหมือนกันนะครับแผนนี้นะฮะโอ้โหข้อดีมีนะครับแล้วก็ข้อเสียก็มีนะครับซึ่งได้คือได้นะเสียคือเสียเดี๋ยวดูกันไปนะครับ เอาละครับยูเซบิโอครับบังเอาไว้นะครับจ่ายมา R9 นะครับ R9 TT มันเก่งนะครับผมบอกเลยนะครับว่า R9 TT โคตรจะเก่งเลยนะฮะโอ้โหแล้วจับคู่กับยูเซบิโอกับโรนัลโด TB แบบนี้นะครับ3ตัวนี้ก็เป็น3ประสานที่โหดสัตว์มากนะแต่ว่าถ้าเจอแผนที่สู้ไม่ได้มันก็นะบุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็อองรีนะครับอองรีผมอยากจะบอกว่าอองรีนะครับเฮ้ยโอ้โหคือลูกากูมันเป็นบวก1นะฮะบวก1เท่านั้นเองนะ ผมเสียวนะครับเพราะแนวรับเราเนี่ยต้องบอกว่าแนวรับอาจจะยังไม่ถึงมากนะครับอาจจะยังไม่ถึงมากแต่ว่าแนวรุกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดจ้านทุกตัวนะครับ โรนัลโด TB นะเก่งมากครับแล้วก็ยูเซบิโอก็เก่ง แล้วก็โรนัลโด R9 ก็เก่งนะ เดี๋ยวดูกันไปนะครับ ลูกากูนี่ผมเสียวหลายรอบแล้วนะมาโนลาสครับ ให้มาคายวอลเกอร์มันจะขึ้นเกมยากนะตอนแรกครับแต่ถ้ามันสวนขึ้นตรงกลางได้เนี่ยมันจะโหดมากแล้วเนี่ยฮะ R9 ครับโอ้โหจะใช้ความเร็วเลยฮะ คือพยายามหาโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปตลอดเลยนะครับแผนเรานะครับเกมรุกนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าจัดจ้านนะครับเอาเลยครับ ตัดบอลได้ครับแนวรับครับยูเซบิโอไปชนกับคู่ต่อสู้แล้วฟาวกันเองเลยฮะ ไม่รู้ว่าใครฟาวนะครับจังหวะนี้โอ้คู่ต่อสู้ฟาวนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้มองหามาโนราสโยนมาริมเส้นให้กับยูเซบิโอหม่งแล้ววิ่งตามมาเล่นต่อครับยูเซบิโอบังแล้วโยนมาให้กับโลลงบอง ยังอยู่ที่แนวรับฝั่งเราครับขึ้นมาถึงกลางสนามกันแล้ววีเอล่าพลาดแล้วครับวีเอล่ามันจะดูตึงๆหน่อยนะวีเอล่าปีนี้ครับคือเน้นเกมรับมากนะแต่ว่าเกมรุกมันจะดูแบบ ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะตัวนี้ครับแต่ว่าถามว่ายิงได้ไหมยิงได้นะยิงได้ครับเคยเห็นเติมมายิงอยู่นะครับ ลูกากูนะครับโอ้โหลูกากูนี่ stat มันน้อยมากนะเนี่ยฮะคริสเตียโนโรนัลโดครับคือปีนี้นะฮะอย่างที่บอกแล้วโรนัลโดมันเร็วทุกปีนะ และเอาไม่อยู่นะครับถ้าเล่นริมเส้นแล้วมีความเร็วแบบนี้นะครับแบ็คนี่สู้ยากจริงๆนะเอาละพาทริกวีล่ายูเซบิโอที่เป็นตัวที่เปิดบอลแม่นมากๆนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยนะว่าเปิดบอลแม่นมากๆนะครับ คือค่าเปิดบอลนะโคตรเยอะเลยนะแล้วเปิดบอลแต่ละลูกเนี่ยคือลูกเตะมุมเนี่ยเปิดถึงเพื่อนตลอดนะแล้วเพื่อนเล่นได้ไม่ได้นี่ว่ากันอีกทีนะครับ ไควอลเกอร์เอาอยู่เฉยเลยครับเอาละฮะเน็ตเวทครับเล่นยากไปเองฮะอยู่ที่มาโนลาสครับมาโนลาสต้องเตะทิ้งนะโดนกดดันถึง 1 2 3 4 5 ตัวเข้ามาประกบแนวรับเรา แหมนาทีที่33นะครับขึ้นเกมไม่ได้แต่ถ้าจังหวะสวนแม่นๆนี่โป้งเดียวจอดเลยนะฮะแผนนี้นะ อากาวอยู่ด้านหน้าครับหม่งไม่ได้เลยครับลุกุลิตครับกุลิตทีฝั่งคู่ต่อสู้ก็เก่งอีกนะฮะ เจอนักเตะเก่งๆมาหลายๆคนมาอยู่ในเกมเดียวนะครับต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยนะฮะโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดนี่ถ้าเข้าช่วง top form พี่แกจริงๆนะครับเล่นริมเส้นโคตรโหดเลยนะฮะพาทิกวีล่าน่าจะทันอยู่ครับไม่ทันแล้วฮะ speed ไม่ได้มหาศาลเท่าไหร่นะปีนี้ครับถือว่าเร็วอยู่แต่ไม่ได้เร็วมากนะครับ โยนมาตรงกลางน่าจะเก็บได้เลยครับ เอาละครับขึ้นมาอองรีให้มากุลิตโอ้โห เข้าไม่ถึงนะครับถ้าถึงกุลิตก่อนน่าจะได้สับไกลนะครับวาเลนเซียเตะทิ้งเลยครับ ยูเซบิโอให้มาโรนัลโดชิงคืนมายูเซบิโอล็อกแล้วดึงกลับมาด้านในมีเนี่ยให้โยนบอลแม่นมากนะครับคือโยนบอลไปแต่ละทีนี่ถึงหัวเพื่อนตลอดนะและสองเท้าเนี่ยฮะ เลี้ยงบอลอย่างคล่องนะครับ ตำนานของเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะ ดูครับลากเข้ามาแล้วครับลากเข้ามาแล้วยิงเลยครับเนี่ย <laughs> มันจะเก่งเกินไปปะวะ มันเก่งเกินนะตำนานครับลากเข้ามาแบบหน้าตาเฉยนะครับแล้วแปเข้าไปในมุมแคบนะฮะเรียบร้อยเลยนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มาแจกแผนหรือมารีวิวตำนานนะครับ <laughs> เก่งนะเก่งครับตำนานเก่งทุกตัวนะครับโดยเฉพาะยูเซบิโอนี่มันรู้สึกว่ามันจะไปกับบอลได้ดีมากๆนะบทเมเน่ครับถึงแม้ว่าตำแหน่งที่เล่นนี่นะฮะ จะเป็นตำแหน่งปีกนะ แต่ก็ยิงได้เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะฮะ เอาเลยครับลูกากูบวก1นะฮะ นี่คือลูกากูบวก1นะฮะ โอ้โห ไม่จำเป็นต้องไปจับบวกเยอะแล้วลูกากูบวก1ก็เล่นได้ ทีมคนอื่นเก่งไงคนอื่นในทีมเก่งลูกากูก็เลยต้องเก่งตามนะครับเอาเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับพูดผิดแล้วไหลต่อมายูเซบิโอริมเส้นแล้วดูการโยนนะฮะแล้วดูครับถึงอีกแล้วโอ้โหโดนสกัดได้แล้วยิงไกลลูกนี้ครับพาทริกวิเอล่าเลยครับโอ้โหถ้าเท้าขวานี่น่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะครับยิงมาแรงมากนะยิงมาแรงมากครับวอลเล่ได้เท้าซ้ายปะ แล้วโยนมาลูกนี้ โดนโหม่งสกัดได้เอาจะโยนอีกครั้งหนึ่งแล้วครับคราวนี้ก็ถึงอองรีอีกแล้วดู โยนแต่ละลูกถึงหัวตลอดนะฮะไม่มีโยนแบบมั่วๆเหมือนนักเตะแบบว่าโยนบอลกากๆนะฮะในโหมดเบเนมจะมีนักเตะพวกค่าโยนบอลน้อยๆนะฮะ หลายๆตัวนะโอ้โหอย่างดาเมียนผมเนี่ยโยนบอลอย่างนี้มันไม่ได้โยนเข้าหัวเพื่อนทุกลูกนะครับมันโยนไม่ตรงเพื่อนเลยด้วยซ้ำครับเนี่ยเพื่อนยืนอยู่นี่มันคอสมานี่ <laughs> แต่ยูเซบิโอมันคอสมาตรงหัวเพื่อนเลยนะเดี๋ยวดูการเปิดนะครับมาอีกแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหหม่งสกัดกันได้ครับ เอาเลยครับลูกากูเราดูลูกากูมันเล่น <laughs> หัวตั้งเปล่าวะเนี่ยทำไมลูกากูเล่นเก่งอย่างวะ นี่บวก1นะฮะลูกากูครับ <laughs> เก่งกว่าตัวบวก5ที่ผมเคยมีอีกนะ แล้วยูเซบิโอยิงแล้วฮะดูความเก่งของตำนานครับ คลิปนี้มารีวิวตำนานนะฮะ <laughs> เก่งเกินโอ้ย โอ้ยนะน่าจะเจอ auto click แล้วครับนะหมดเวลาก็กดหมดเวลาก็กดนะครับ คือยิงไม่แรงนะทั้งสองลูกนี่คือทิศทางชัวร์มากนะครับ สำหรับตำนานของเรานะแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะฮะทำได้ยังไงนะ แจ่มแมวแวววับเหลือเกิน โคตรแจ่มนะ มีตำนานอยู่ในทีมแบบนี้ไว้ใจได้มากนะเรื่องจบสกอร์ครับเอาละครับอองรีบังแล้วจะเข้าในเลยครับ R9 แทงมาอองรีจะโยนลูกนี้ยูเซบิโอโอ้โหเกือบถึงอองรีเอาบอลลงเอาไม่เอาลงครับโอ้โหมงกลับมาครับคายวอลเกอร์ลากตัดเข้าในวอลเกอร์ให้มากุลิตโอ้โหยูเซบิโอไม่ลุกแหละครับ โดนสวนมาจังหวะนี้มาโนลาสเข้าไปสกัดโอ้โหโลงบองครับเข้าแบนแม่นจริงนะเข้าบอลแม่นนะฮะ เอาละครับเน็ตเวทตัวนี้ก็เก่งครับแล้วดูครับเน็ตเวทมันดูตันๆเหมือนกันนะรูปร่างครับและนี่ครับเรียกฟาวครับแล้วได้ฟรีคิกเอ๊ะเป็นได้ลูกไม่ใช่เรียกฟาวแล้วได้จุดโทษครับเรียกจุดโทษได้นะครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเข้าปะทะนะฮะ อ่ะมันเป็น auto click นะกดไปแล้วนะครับเทอรี่อองรีครับเจอกับเอเดอร์สันครับดวลกันแบบเดี่ยวๆแล้วเอเดอร์สันไม่โดดเลยครับอองรียิงออกเลยฮะไม่น่าเชื่อนะครับดวงเราดีนะครับ คือวันนี้อะไรก็เป็นใจนะเป็นใจหมดทุกอย่างเลยฮะ เอาละครับโรนัลโด R9 R9 อีกที ไม่ได้ ยังไงโดนบุกมา ออกมาริมเส้น แล้วลากขึ้นมาวาเลนเซียเร็วด้วยลงบอลเคลียร์ทิ้งออกมา ตรงกลางเราตัดบอลไม่ค่อยได้นะครับมีกุลิตกับวิเอล่า2คนนะที่เล่นเกมรับดีครับอองรีนี่จะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะเกมรับครับแต่ดูแทงซะก่อนครับลูกนี้ R9 ดูความเร็วซะก่อนแล้วดูครับยิงฮะโอ้โห นี่ฮะ R9 NHD เอ้ย R9 TT R9 TT นะครับR9 นะครับหลังจากคลิปที่ผมแนะนำนักเตะกองหน้าไปนะครับหลายคนบอกโอ้โห R9 มันเก่งตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูโอ้มันไม่ได้อีกแล้ว R9 มันเก่งยังไงนะครับนะอย่างที่เห็นเลยนะครับมันเก่งอย่างนี้นะครับต้องเล่นในแผนที่มีพื้นที่มันสวนกลับแล้วก็ได้ซัดนะฮะ ถ้าแผนที่มันอึดอัดมันก็เลี้ยงบอลเสียบอลมันเป็นธรรมดานะฮะของนักเตะนะทุกตัวเลยนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเพื่อนๆต้อง เรียกแบบไหนนะครับที่จะ ถูกเรียกว่ากองหน้าที่เก่งของบางคนนะบางคนบอกนะครับโอ้ R9 เก่งตรงไหน CR7 เก่งตรงไหนนะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันเก่งตรงไหนนะครับก็มันเก่งนะครับมันเก่งนะมันแบกทีมได้ในบางจังหวะนะครับแล้วมันทำได้ลูกบางลูกที่แบบกองหน้าดาดๆมันทำไม่ได้อะนะไอตัวพวกนี้มันทำได้นะครับ มันพึ่งพาได้อยู่นะแต่ว่าผมก็ พอผมแนะนำไปผมก็อึดอัดเหมือนกันนะบางทีแนะนำ R9 ไปแล้วก็แบบก็รู้อยู่ว่ามันเก่งนะแต่ก็มีคนมาบอกว่ามันไม่เก่งผมก็แปลกใจแปลกประหลาดมากๆ <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเอากองหน้าแบบไหนไปแนะนำวะให้มันเก่ง <laughs> หรือว่าต้องเอากองหน้าแบบว่าแข็งๆอย่างเดียวนะครับที่แบบว่าบังบอลแล้วไม่ค่อยเสียอะไรอย่างนั้นนะครับนะก็อาจจะเน้นความแข็งแกร่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆบางคนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าถามกลับมาอีกทีนะครับ R9 นะครับเก่งทั้ง NHD ทั้ง TT เลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะครับให้คนพวกนั้นเขาเข้าใจนะครับว่านักเตะมันก็มีธรรมดานะครับว่ามันจะ เลี้ยงบอลเสียบอลบังบอลนี่โหมดเมเนไม่ได้เป็นเราเล่นเองไงประมาณนั้นครับ สงสัยต้องใช้บาโลเตอรี่ว่ะพวกที่บอก R9 ไม่เก่งนะครับเนี่ยฮะหม่งอีกแล้วเกือบเข้าด้วย <laughs> คงต้องไปใช้บาโลเตอรี่นะครับอิบราฮิโมวิกนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นครับไม่ก็ลูกากูเลยนะฮะโอเคนะตอนนี้นะครับเราจบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะ3เม็ดนะครับจัดไปนะครับสำหรับทีมเรานะฮะยิงกันกระจายนะฮะประตูก็มาจาก R9 กับยูเซบิโอนะฮะตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขอลากันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณแผนนะครับจากน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องก้องนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมกับซีซั่นใหม่มั้ง <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วฮะ
Way back